ลองเอาเองนะคะเอาละค่ะจากการทดลองในวันนี้ฉันรู้อะไรบ้าง รู้อะไรบ้าง ฮะอย่าบอกนะคะว่าไม่รู้อะไรเลย รู้อะไรบ้าง อะไรนะคะแป้งว่ายังไงนะคะ ชีตพัฒน์ว่า เหล็กอะไรลูก จากการทดลองในวันนี้รู้อะไรบ้าง อะไรคะ อะไรอะไรตะปูช้อนอะไรอะคะ อะไรอะคะหนูพูดได้เป็นประโยคนิดนึงค่ะจู่ๆหนูจะบอกว่าช้อนตะปูไม่ได้นะคะหนูต้องบอกเป็นประโยคบอกว่าช้อนตะปู ดึงดูดแม่เหล็กได้อย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมแม่เหล็กสามารถดึงดูดช้อนตะปูอะไรอีก กริปหนีบกล่องดินสอกิ๊บ นะคะพวกนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ทำการทดลองมาแล้วแต่นะคะฉันรู้อะไรบ้างมีคำถามให้นักเรียนได้คิดกันค่ะ ถามว่า วัตถุที่ดึงดูดกับแม่เหล็กได้ทำด้วยอะไร ทำด้วยอะไร ทำด้วยอลูมิเนียมหรือเปล่า ไม้บรรทัดเมื่อสักครู่ทำจากอลูมิเนียมคุณครูให้ดูแล้วนะมันดูดไหม ไม่ดูดนะคะแต่วัตถุที่สามารถดึงดูดกับแม่เหล็กได้นั้นทำด้วย โลหะที่เป็นเหล็กเท่านั้น โลหะที่เป็นเหล็กเท่านั้นเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนคำตอบลงไปในข้อที่หนึ่งค่ะ
เอากระทะวางลงบนเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อน ตอกไข่แล้วใส่ลงไป ตอกไข่แล้วใส่ลงไปใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปพลิกมา จนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่ดาวน่ากินน่ากิน
เอาละค่ะเรียบร้อยนะ โลหะที่เป็นเหล็กนะคะแม่เหล็กจึงจะสามารถดูดได้เพราะฉะนั้นเราบอกคุณครูได้ไหมนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าจากการทดลองนี้มีอะไรบ้างที่เป็นเหล็ก มีอะไรบ้างหนึ่ง หนึ่ง สอง อ้าวอ้าวฟังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครูอธิบายให้ฮิรันเข้าใจก่อนฮิรันเพิ่งตื่นนอนใช่ไหม อ๋อไม่ใช่คุณครูฮิรันหันไปสนทนากับเพื่อนนะคะคุณครูถามว่า ถามว่าฮิรันฟังให้ดีนะโลหะที่เป็นเหล็กจากการทดลองในวันนี้มีอะไรบ้างหนึ่ง สอง ตะปูสาม คลิปสี่ กล่องดินสอห้าหมดหรือยัง
เหรียญยี่สิบห้าสตางค์
เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ หกหมดหรือยัง ยังลบหรือเปล่า ยังลบมีเหล็กผสมไหม ยังลบมีเหล็กผสมไหม
ตะกี้
ไม้บรรทัดหรือเปล่า
ตะกี้ ตะกี้
กิฟ เอางงงงงง ฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งเอนักเรียนปลายทางจะงงเหมือนต้นทางหรือเปล่าหันหน้ามาหาคุณครูค่ะ ฟังนะคะตอนนี้เราสรุปได้ว่าวัตถุที่ดึงดูดกับแม่เหล็กได้จะต้องมีโลหะที่เป็นเหล็ก ถูกไหม ถูกไหมคะสิริพร ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวัตถุอะไรก็แล้วแต่ที่มีเหล็กเป็นส่วนผสมอยู่แม่เหล็กจะสามารถดูดได้นะณัฐพล แม่เหล็กจะดูดได้ถ้ามันมีเหล็กผสมอยู่จากการทดลองนี้ วัตถุที่เรานำมามีเหล็กผสมอยู่ มีกี่อย่างหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช้อนสอง ตะปูสาม สี่ กล่องดินสอห้า เอาลืมไปแล้ว เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ หก จากการทดลองวันนี้มีไม้บรรทัดเหล็กไหม
ไม่มี
ไม่มีมีไม้บรรทัดอลูมิเนียมกับไม้บรรทัดพลาสติก หมดหรือยัง อ้าวสรุปแล้วสรุปแล้วแก้วมีเหล็กผสมไหมคะ อ่าเห็นไหมคำถามถามย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกนักเรียนก็วกมาหาแก้วอีกแล้ว งงจังเลยงงจังเลยเอาตั้งสติดีๆนักเรียนคะนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังคะ มือกอดอกค่ะ หันหน้ามาหาคุณครูตั้งสติ ฟังคำถามแล้วตั้งสติ นะคะ ฟังคำถามแล้วตั้งสติให้ดี วัตถุที่มีเหล็กผสมอยู่แม่เหล็กจะสามารถดูดได้นะคะจากการทดลองวันนี้มีช้อนแม่เหล็กดูดได้ เมื่อสักครู่เพื่อนตอบแก้วอ้าวเห็นไหมเริ่มงงอีกแล้วอย่างงแก้วมีเหล็กผสมไหม ไม่แก้วไม่มีเหล็กผสมรู้ได้ยังไงว่าไม่มีเหล็กผสมอยู่ รู้ได้ไง
เพราะว่าที่คุณครูทดลองมันไม่ดูด
ณัฐพลบอกว่าพ่อมันเป็นสีขาว ใช่ไหม อ้าเพื่อนบอกว่าไม่ใช่อ่ะณัฐพลครอบครัวเข้าใจใหม่นะคะณัฐพลต้องเข้าใจใหม่นะ แม่เหล็กฟังให้ดีนะณัฐพลอย่างงแม่เหล็กจะสามารถดูดวัตถุที่มีเหล็กผสมอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อนำเหล็กแม่เหล็กเนี่ยมาใกล้มาใกล้กับแก้วแม่เหล็กไม่ดูดแก้วแสดงว่าแก้วมีเหล็กผสมอยู่ไหม ไม่มีอยากรู้จังเลยว่าเหรียญบาทเนี่ยมีเหล็กผสมอยู่หรือเปล่าเราก็นำแม่เหล็กเข้ามาใกล้ๆมันดูดไหม ไม่ดูดแสดงว่าในเหรียญบาทมีเหล็กไหม ไม่มีเหล็กแต่ต่างกันกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เอาแม่เหล็กเข้ามาใกล้ๆดูดไหมคะ แสดงว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์มีเหล็กผสมอยู่ไหม มี นะคะมีวิธีการแบบนี้แหละเขานำไปตรวจสอบว่าวัตถุนั้นมีเหล็กผสมอยู่หรือไม่ก็โดยการนำแม่เหล็กเข้าไปไกลๆถ้าวัตถุนั้นมีแม่เหล็กเออมีเหล็กผสมอยู่แม่เหล็กก็จะสามารถดูดได้ นะคะไม่ใช่สังเกตที่สีสีมันขาว นะคะอ้าวถ้าอย่างนั้นเหรียญยี่สิบห้าตังค์กับเหรียญห้าสิบตังค์สีเหมือนกันทำไมอันนึงดูดอันนึงไม่ดูดอ่ะเหรียญสองบาทโทษทีค่ะสีคล้ายๆกันทำไมอันนึงดูดอันนึงไม่ดูดล่ะ ถ้าเราสังเกตด้วยตาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรามีวิธีการง่ายๆเลยแค่นำเหล็กมาใกล้ๆเอานำแม่เหล็กมาใกล้ๆอันนึงดูดอันนึงไม่ดูดอย่างแน่นอนเพราะว่าไอ้ที่ดูดนะคะเหรียญที่ดูดแสดงว่าเหรียญนั้นมี เหล็กผสมอยู่นั่นเองงงไหมคะณัฐพล ไม่งงแล้วนะคะอ้าวถ้าไม่งงแล้วเราไปดูข้อที่สองกันต่อค่ะยังเหลืออีกหนึ่งข้อนะคะ โอ้โหตัวใหญ่เบ้อเร่อเทิมอีกแล้ว นะคะ ไปดูไปดูไปดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ นะคะ อ่าบอกวิธีตรวจสอบว่าวัตถุใดทำด้วยเหล็ก อยากรู้ว่าวัตถุใดทำด้วยเหล็กทำไงคะ
เอาแม่เหล็กเข้าไปใกล้ๆ
ถูกต้องเลยใช้แม่เหล็กเข้าไปใกล้ๆหรือใช้แม่เหล็กดูดนั่นเอง นะคะอยู่ในข้อสองนะคะอ่าคุณครูฝากเอาไว้เพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะนักเรียนไปตอบข้อสองมาด้วยนะคะคราวหน้าเราเจอกันวัน วัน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 พฤหัสค่ะพฤหัสสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะสำหรับนักเรียนปลายทางนะคะต่างจังหวัดเนาะนะคะ นั่นก็คือให้เตรียมแม่เหล็กชนิดแท่งสองแท่งนะคะจะเป็นแท่งแบบกลมหรือ แท่งแบบสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะแบบทรงกระบอกนะคะหรือจะเป็นแบบ อ่าสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้นะคะฝากเอาไว้เพราะว่าคราวหน้าก็ยังคงมีการทดลองในเรื่องเกี่ยวกับแม่เหล็กอีกเช่นเดิมนะคะวันนี้เรื่องราวของแม่เหล็กนะคะวัตถุที่มีเหล็กผสมอยู่แม่เหล็กจะสามารถดูดได้จำง่ายๆเท่านี้เองหลักการง่ายๆนะคะแล้วถ้านักเรียนสงสัยว่าวัตถุไหนมีเหล็กผสมอยู่เอาแม่เหล็กเข้าไปใกล้ๆสิคะทดลองง่ายๆพิสูจน์ง่ายๆเอาเข้าไปใกล้ๆถ้ามีเหล็กผสมอยู่แม่เหล็กจะสามารถดูดได้นะคะคุณครูขอฝากเอาไว้แล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ